ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกันเช่นเคยนะคะในรายการ Healthy Healthy ค่ะรายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ Healthy Healthy วันนี้ว่าที่คุณแม่ทั้งหลายห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่าแอนตี้มีวิธีการดูแลอาหารการกินและการปฏิบัติตัวขณะตั้งครรภ์มาฝากกันค่ะระหว่างตั้งครรภ์ร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างค่ะโดยเฉพาะอาการแพ้ท้องซึ่งจะเป็นมากในช่วง 3 เดือนแรกเนื่องจากฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลงเวลาตื่นนอนจะมีอาการมึนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนบางคนอาจจะเป็นมากถึงขั้นรับประทานอาหารไม่ได้หลังตื่นนอนตอนเช้าจึงควรดื่มน้ำผลไม้และรับประทานขนมปังกรอบทันทีจะทำให้รู้สึกดีขึ้นนอกจากคลื่นไส้แล้วปัญหาที่พบบ่อยในกลุ่มผู้หญิงมีครรภ์ก็คืออาการปวดหลังค่ะผู้หญิงมีครรภ์กว่าครึ่งมักปวดหลังระหว่างก้นทั้งสองข้างร้าวลงไปถึงต้นขาอาจจะเป็นเพราะยืนนานในท่าที่ไม่ถูกต้องยกของหนักเกินไปหรือเพราะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเพิ่มขึ้นทำให้ข้อกระดูกและเอ็นต่างๆคลายตัวหลวมมากขึ้นค่ะวิธีแก้ก็คือให้พยายามนอนพื้นเรียบใช้หมอนหนุนหลังเวลานั่งสำหรับเรื่องอาหารการกินคุณแม่ควรเลือกอาหารที่มีประโยชน์ประเภทเนื้อสัตว์ไข่นมผักผลไม้หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดอาหารสุกๆดิบๆของหมักดองผงชูรสกาแฟชาเหล้าและไม่ควรรับประทานอาหารพวกข้าวแป้งน้ำตาลขนมหวานไขมันมากเกินไปค่ะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างที่คุณแม่ต้องใส่ใจให้มากก็คือการพักผ่อนค่ะระหว่างตั้งครรภ์คุณแม่จะรู้สึกเหนื่อยและอ่อนเพลียง่ายเพราะฉะนั้นควรนอนหลับให้เต็มอิ่มประมาณ 8-10 ชั่วโมงและควรหาเวลานอนพักในตอนบ่ายอีกอย่างน้อย 1 ชั่วโมงก่อนนอนคุณแม่ควรงดดื่มน้ำอาหารเหลวและไม่รับประทานอาหารจนอิ่มเกินไป รวมถึงไม่ออกกำลังกายอย่างหักโหมก่อนเข้านอน แต่ให้ทำอะไรเบาๆและผ่อนคลายแทน ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะที่ว่าที่คุณพ่อและคุณแม่ต้องระวังให้มาก จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นติดตามต่อได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วพบกันได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.